ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะเกม Channel คลิปนี้เราจะมาพูดถึงหลังเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับอาร์เซนอลก็สามารถเอาชนะ เอซี มิลานไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ถือเป็นเกมแรกในช่วง pre-season นะครับที่เป็นทางการนะ จริงๆแล้วเนี่ยอาร์เซนอลอุ่นเครื่องไปครั้งหนึ่งนะครับตอนอยู่ที่ลอนดอน แต่ว่าเกมนี้ถือเป็นการอุ่นเครื่องเกมแรกที่มีการถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็เป็นทางการเตะกันที่สิงคโปร์โดยที่เกมต่อไปเนี่ยอาร์เซนอลก็จะเจอกับนิวคาสเซิลในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งผมก็จะไปดูด้วยนะครับแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยจะมีการลงซ้อมนะครับในวันพรุ่งนี้นะนั่นคือวันศุกร์นะครับเป็นรอบซ้อมที่เปิดให้แฟนบอลเนี่ยเข้าไปชมได้นะครับใครที่ไปก็จะได้เห็นนักเตะคนใหม่ๆนะต้องมาลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับว่าวิกตอร์โยกิเลสเนี่ยเขาจะมาทันหรือเปล่ารวมถึงคริสเตียนมอสเคล่าด้วยแต่ว่านักเตะใหม่อย่างซูบิเมนดี้คริสเตียนนอร์การ์ดนะครับได้เห็นแน่นอนนะเพราะว่าเกมแรกเนี่ยลงสนามไปแล้วด้วยถือว่าเป็นอะไรที่น่าจะดีสำหรับแฟนบอลนะการที่เข้าชมในช่วงซ้อมนะครับบอกเลยว่าเราจะได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะเผลอๆเนี่ยอาจจะได้ใกล้ชิดกับนักเตะเนี่ยเยอะขึ้นด้วยก็โอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่เนื้อหาคลิปนี้ดีกว่านะเป็นการพูดถึงหลังเกมนะครับก็ถือว่าอาร์เซนอลทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะเกมแรกนะครับวิธีการเล่นเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะคล้ายๆกับเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับแต่ว่าจุดที่ผมสนใจนั่นคือนักเตะใหม่อย่างคริสเตียนนอร์การ์ดกับมาร์ตินซูบิเมนดี้ส่วนตัวเนี่ยผมถือว่าเป็นการเดบิวต์ได้ค่อนข้างดีนะครับทั้งสองคนเลยนะอ๋อคนที่ดูดีกว่าเล็กน้อยเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเป็นมาร์ตินซูบิเมนดี้นะครับอาจจะช่วงแรกที่ลงไปในช่วงครึ่งหลังเนี่ยยังปรับตัวได้ไม่ค่อยดีแต่ว่าหลังจากที่โดนมิเกลเตต้าเนี่ยเรียกมาติวนะครับกลับเข้าไปใหม่เนี่ยรู้สึกว่าเริ่มที่จะลงตัวมากขึ้นนะครับมีการขยับรับบอลที่ดูเหมือนจะเป็นธรรมชาติมากขึ้นก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ค่อนข้างดีเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันแต่ก่อนจะไปชมเนื้อหาคลิปฝากเพื่อนๆคนไหนแวะเวียนนั้นเข้ามายังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe กันหน่อยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะว่าการไลค์เนี่ยมันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิปแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่มากมหาศาลสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้แล้วล่ะครับ ขอเริ่มที่ สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงนะครับก็ถือว่ามิเกลเตต้าจัดชุดที่ค่อนข้างผสมลงนะก็เป็นเรื่องดีนะครับเราได้เห็นทั้งตัวจริงตัวสำรองแล้วก็ดาวรุ่งนะผู้รักษาประตูเป็นดาวิดลายานะครับส่วนเซนเตอร์เนี่ยเป็นวิลเลียมซาลิบาคู่กับคาราเฟโอลี่ซึ่งเป็นคู่ที่ผมอยากเห็นนะแล้วก็ได้เห็นในเกมนี้นะครับในครึ่งแรกแบ็คขวาเนี่ยเป็นเบนไวท์เนื่องจากว่าโยเรนทิมเบอร์เนี่ยยังไม่ฟิตนะครับส่วนด้านซ้ายเนี่ยเป็นชิเชนโก้นะตรงกลางนะครับก็เป็นนักเตะตัวใหม่อย่างคริสเตียนนอร์การ์ดนะเล่นร่วมกับเดอะแคนไลท์แล้วก็อีธานเอมาเนลี่นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเขาเล่นเป็นหมายเลขแปดนะแทนที่ของมาร์ตินโอเดการ์ดส่วนตัวรุกก็มีบุกโยซาก้ากราเบียมาติเนลี่แล้วก็คายอาแวนนะครับซึ่งในตำแหน่งตรงนี้เนี่ย ก็มีอีธาน เอวาเนลี่นะที่เป็นดาวรุ่งแล้วก็เป็นตัวสำรองนะครับส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นชินเชนโก้ด้วยที่เป็นตัวสำรองเมื่อซีซั่นที่แล้วแต่ตำแหน่งอื่นเนี่ยแทบจะเป็นตัวหลักตัวจริงทั้งนั้นนะครับอาจจะมีแค่คลาฟิโอลี่ที่ได้ลงน้อยหน่อยนะครับเมื่อซีซั่นที่แล้วแต่ว่าเริ่มเกมมาเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าภาพรวมอาร์เซนอลแทบจะไม่ต่างจากปีที่แล้วเลยนะครับผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะนักเตะแต่ละคนเนี่ยรู้วิธีการเล่นนะครับการขยับพื้นที่การจ่ายบอลเนี่ยมันแทบจะ auto ระบบการเล่นของมิเกลเตต้าอยู่ในหัวแล้วนะเราดูได้เลยนะครับขนาดแบบห่างหายไปเป็นหลายเดือนเนี่ยกลับมาเกมแรกที่เป็นทางการนะครับวิธีการเล่นก็แทบจะก๊อปปี้มาจากปีที่แล้วเลยด้วยซ้ำนะอาจจะมีตัวผู้เล่นใหม่ที่เข้ามานะครับอย่างนอร์การ์ดแต่ว่าเขาก็สามารถปรับตัวได้ดีนะผมคิดว่าฟอร์มการเล่นของนอร์การ์ดเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าทำได้ดีนะครับถือว่าสอบผ่านเลยนะถือการที่เล่นเป็นเกมแรกเนี่ยดูไม่แย่นะครับดูเหมือนว่าเขาเนี่ยเข้าใจระบบการเล่นของอาร์เซนอลอยู่แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับได้เห็นอาร์เซนอลอยู่แล้วนะวิธีการเล่นเนี่ยก็แทบจะเหมือนปีที่แล้วเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยสามารถปรับตัวได้ง่ายนะครับแค่เข้ามาแล้วก็อยู่ตำแหน่งที่มันถูกต้องจ่ายบอลดักบอลนะครับเล่นเป็นตำแหน่งหมายเลขหกเนี่ยผมคิดว่าทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ถ้าเป็นเกมแรกเนี่ยเรียกว่าสอบผ่านได้เลยนะแต่ว่าบางลูกเนี่ยอาจจะต้องปรับวิธีการจ่ายให้มันดูโหดกว่านี้ได้นะครับผมรู้สึกว่าเขายังติดแบบเกรงๆอยู่นะครับเกรงใจคนอื่นด้วยไม่กล้าที่จะจ่ายบอลแบบอ๋อ ทะลุขึ้นไปข้างหน้าจ่ายไปน้อยไปหน่อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเซฟแต่ว่ามันก็เป็นวิธีการเล่นของอาร์เซนอลอยู่แล้วนะส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยที่จะจ่ายบอลทะลุนะครับส่วนใหญ่ก็จะเล่น play safe มากกว่าแล้วก็หาจังหวะไปเรื่อยๆมันก็เลยทำให้นอร์การ์ดเนี่ยแทบจะแบบไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายเลยนะครับด้วยประสบการณ์เขา sense การเล่นบอลของเขาเนี่ยลงมาปุ๊บมันก็แทบจะลงล็อกเลยนะก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ค่อนข้างดีนะได้เล่นแค่ครึ่งแรกก็จริงนะครับแต่ว่าโดยรวมภาพรวมเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากๆส่วนคนที่เด่นที่สุดในช่วงครึ่งแรกนะครับก็ต้องยกให้เป็นเอ็นวาเนลี่เลยนะคือเจ้าหนูดาวรุ่งคนนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าเป็นนักเตะที่มี sense การยิงประตูแม่งดีที่สุดอ่ะเออดีกว่าไคฮาแวร์ตซ์ที่เป็นหน้าเป้านะครับหรือว่าบุกโยซาก้าที่เป็นตัวแบกของเรานะผมรู้สึกว่าเอมาเนลี่มี sense การยิงที่ดีมากและก็น่าจะคมที่สุดนะครับแต่ว่าเสียดายนะน้องยังอายุน้อยนะครับประสบการณ์ยังน้อยบาง play เนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่ภาพรวมในครึ่งแรกเนี่ยยกให้เขาเป็นตัวที่น่าจะดีที่สุดในแนวรุกเลยนะครับก็ถือว่าเป็นปีที่เขาเนี่ยได้ปรับมาเล่นเป็นหมายเลขแปดนะครับเรารู้เลยนะการที่อาร์เซนอลซื้อ โนนี่มาดูเอเก้มาเนี่ยยังไงเอ็นวาเนลี่ก็จะมาเป็น spare ของ มาตินโอเดการ์ดนะครับแล้วก็จากฟอร์มของเขาเนี่ยถือว่าไม่แย่นะเล่นหมายเลขแปดเนี่ยเล่นได้เลยนะครับแล้วก็การยิงประตูของเขาเนี่ยดูคมกว่านักเตะคนอื่นด้วยเรียกว่าเป็นดาวรุ่งที่ยังไงอาร์เซนอลก็ต้องเก็บไว้กับทีมนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับปีกซ้ายคือมันก็ยังเป็นปัญหาเดิมนะนั่นคือกาเบรียลมาร์ติเนลลี่เนี่ยฟอร์มก็ ยังไม่สามารถที่จะเรียกออกฟอร์มตัวเองที่ดีที่สุดเนี่ยกลับมาได้นะครับ การที่ทุกคนเนี่ยบอกว่าอาร์เซนอล เอียงขวาหนักขวานะครับไม่แปลกเลยนะ ขนาดเกมนี้เนี่ยบุกโยซาก้าเล่นร่วมกับอีธานเอ็นวาเนลี่นะสุดท้ายอาร์เซนอลก็ยังขึ้นทางด้านขวาเนี่ยมากกว่า เพราะว่ามันมีประสิทธิภาพนะครับมีแบบความอันตรายเนี่ยมากกว่าด้านซ้ายแบบชัดเจนมากๆ มันก็ไม่แปลกที่อาร์เซนอลมาขึ้นบอลทางด้านขวานะ เพราะฉะนั้นปีกซ้ายยังเป็นจุดอ่อนของอาร์เซนอลจริงๆนะครับ ซึ่ง play ที่เราเห็นชัดมากๆเลยนะครับสำหรับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ที่ยังดูแล้วก็ยังไม่ได้โหดโอ้โหเท่ากับด้านขวาอย่างบุกโยซาก้าเนี่ยนั่นคือช่วง ปลายครึ่งแรกนะครับ ลูกนี้เนี่ยต้องชมว่าไคฮาแวร์ตเป็นคนที่แย่งบอลมาได้นะ สไลด์ทุ่มเทมากนะครับสำหรับฮาแวร์ตเนี่ยแย่งบอลมาได้แล้วก็จ่ายต่อให้กับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ส่วนฮาแวร์ตเนี่ยเขาวิ่งอ้อมหลังมาร์ตี้นะครับ play แบบนี้มันคล้ายกับฝั่งของบุกโยซาก้าเลยนะที่จบด้วยการยิงของเดแคนไลท์แต่ว่าติดบล็อกนะครับเป็นเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะ ลักษณะเนี่ยมันเกิดขึ้นคล้ายกันเลยแล้วแล้วก็ลูกนี้เนี่ยตำแหน่งที่เกิดนะครับมันยังดูมันยังดูน่าทำอ่ะยังดูน่าจ่ายให้กับฮาแวร์ตที่วิ่งอ้อมเนี่ยมากกว่าด้านซ้ายด้วยด้านขวาด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าสุดท้ายมาร์ตี้เลือกที่จะยิงเองแล้วก็เป็นการยิงที่ไม่ดีเลยนะครับแล้วก็ช้ามากกว่าจะคิดทำนู่นทำนี่สุดท้ายก็มันเหมือนกับว่า sense การ sense การเล่น play ของเขาอ่ะมันยังไม่ดีเท่ากับฝั่งบุกโยซาก้านะครับมันก็เลยทำให้ด้านซ้ายมันก็ยังเป็นจุดอ่อนของอาร์เซนอลจริงๆก็รอดูนะว่าจะได้ใครมานะครับภาพรวมในครึ่งแรกก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีนะอาร์เซนอลไม่ได้แบบดูเหนือกว่าเยอะขนาดนั้นนะครับต่อให้การครองบอลอาร์เซนอลจะเยอะกว่านะมันก็มีบางช่วงเวลาที่มิลานเนี่ยเขาสามารถขึ้นมา control เกมได้นะครับมาบุกอาร์เซนอลได้แต่ว่าโอกาสยิงเนี่ยแทบจะน้อยไปหน่อยนะครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่คนที่อันตรายที่สุดแน่นอนคือราฟาเอลเลอาวนะช่วงที่เขาลงมาตั้งรับเนี่ยก็พยายามจะ ส่งบอลให้กับเลอาเนี่ยเป็นคนลากเลื้อยเข้าไปนะครับเกมนี้เนี่ยราฟาเอลเลอาเขาเล่นตรงกลางนะไม่ได้เล่นปีกซ้ายนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นหัวใจของเอซีมิลานนะแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยดูดีกว่าเยอะนะเนื่องจากว่ามิลานเขามีการเปลี่ยนตัวด้วยนะครับจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับโดยรูปเกมที่อาร์เซนอลดูเหนือกว่าเล็กน้อยละกันแต่ว่าไม่ได้แบบดูเยอะขนาดนั้นครึ่งหลังมีการเปลี่ยนตัวนะครับด้วยการส่งมาร์ตินโอเดการ์ดลงมานะถอดเอ็นวานิลี่ออกแล้วก็ส่ง มาร์ตินซูบิเมนดี้ลงมาด้วยนะแทนคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะสองคนที่แฟนบอลเนี่ยอยากจะเห็นนะครับและก็ได้เห็นกันคนละครึ่งด้วยถือว่าเป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซนอลดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับพอเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดลงมาเนี่ย รูปเกมมันก็จะลื่นไหลกว่าเดิมนะแต่ว่ามันจะแตกต่างจากตอนที่เอ็นวาเนลี่เนี่ยอยู่เอ็นวาเนลี่เนี่ยมันอันตรายในจังหวะยิงแต่ว่าโอเดการ์ดเนี่ยอันตรายเวลาขึ้นบอลนะครับเวลาทำเกมขึ้นไปเนี่ยมันจะดูชัวร์แล้วก็ดูมั่นคงกว่าและอันตรายกว่านะครับมันก็เลยทำให้ด้านขวาเนี่ยดูดีขึ้นแล้วก็มีการส่งเรนโดทอสซาลงมาด้วยนะครับทางด้านปีกซ้ายสุดท้ายเนี่ยอาร์เซนอลก็มาได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะลูกนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการเปิดของยาคุบกิวิออนะบอกตรงเลยนะว่าผมเนี่ยคือเป็นการเปิดที่ดีมากนะครับอย่างแรกต้องชมก่อนเลยไม่คิดว่ายาคุบกิวิออจะเปิดได้ดีขนาดนี้นะแล้วก็สุดท้ายเป็นบุกโยซาก้านะครับที่สอดเข้ามาแล้วก็ยิงแบบแป๊กๆนะยิงโดนไม่ดีแต่สุดท้ายเนี่ยทิศทางมันดีนะครับก็เลยเข้าประตูไปซึ่งคนที่อยากจะชมหนึ่งคือยาคุบกิวิออนะครับพูดตรงๆเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่อในยาคุบกิวิออเลยนะครับดูเหมือนว่าเขาจะมีความผิดพลาดเยอะนะช่วงแรกที่ย้ายมานะครับแต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยหลังจากที่คาราฟิโอลี่เข้ามาเนี่ยผมเป็นคนที่เชียร์คาราฟิโอลี่มากๆเลยนะอยากจะให้ยืนเป็นเอ่อยืนเป็นเซนเตอร์ด้านซ้ายนะครับคู่กับวิลเลียมซาลิบาและเกมนี้ผมก็ได้เห็นแล้วนะมันก็ยิ่งชัดเจนเลยนะต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยยาคุบกิวิออคือคนที่ฟอร์มดีกว่าคาราฟิโอลี่จริงๆปลายซีซั่นที่แล้วเขามีโอกาสได้ลงแล้วก็ทำได้ดีมากๆนะครับเซอร์ไพรส์มากๆแล้วนะเกมนี้ก็เป็นการสานต่อเลยนะผมรู้สึกว่าเขาลงมาเนี่ยดูนิ่งขึ้นแล้วก็การจ่ายบอลเนี่ยดูดีขึ้นนะครับแทบจะอ๋อเหมือนกับกลมกลืนไปกับวิลเลียมซาลิบาเนี่ยเยอะขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับคาราฟิโอลี่ในครึ่งแรกนะแล้วก็เกมนี้ลูกนี้เป็นการเปิดของเขาด้วยแล้วก็เปิดได้ดีนะครับทิศทางดีด้วยก็ต้องปรบมือให้จริงๆสำหรับยาคูบกิเวออแล้วก็บุกโยซาก้าที่สอดเข้ามาได้ดีด้วยนะครับลูกนี้ไม่ล้ำหน้านะใครไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่าซาก้าเขาก็อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมในการเข้าชาร์จอยู่แล้วนะครับสุดท้ายก็หนีตัวประกบแล้วก็ยิงเข้าไปได้นะอาร์เซนอลก็นำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากบุกโยซาก้าจากนั้นรูปเกมก็แทบจะเป็นอาร์เซนอลทั้งหมดเลยนะมิลานเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสจะขึ้นมามีโอกาสยิงใส่อาร์เซนอลได้เลยนะเนื่องจากว่าเขามีการเปลี่ยนตัวด้วยนะครับสำรองที่ลงมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นดาวรุ่งนะมันก็เลยทำให้ เวลาเปลี่ยนตัวอาร์เซนอลเปลี่ยนกับมิลานเปลี่ยนมันก็เลยแตกต่างกันนะครับสำรองของอาร์เซนอลเนี่ยคือเกรดที่สามารถสู้กับตัวจริงได้นะครับมันก็ทำให้ระดับเกมของอาร์เซนอลเนี่ยมันก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับส่วนคนที่อยากจะพูดถึงมากๆนั่นคือมาร์ตินซูบิเมนดี้เกมนี้ถือเป็นการเดบิวต์เกมแรกของเขานะครับบอกได้เลยนะว่าแบ่งเป็นสองช่วงนะช่วงครึ่งหลังที่เริ่มเกมนะครับประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยต้องบอกว่าเขายังดูยังดูไม่ค่อยกลมกลืนกับเพื่อนร่วมทีมนะครับการขยับรับบอลเนี่ยต่างจากคริสเตียนนอร์การ์ดที่เริ่มเกมเนี่ยเขาจับจังหวะได้เลยแต่ว่าซูบิเมนดี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะเข้าไปรับบอลเชื่อมบอลหรือว่าขยับตัวในตำแหน่งที่มันมันดูแล้วก็เข้าล็อกมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ช่วงสักประมาณ สิบห้า นาทีผ่านไปเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่มิเกลเตต้าเรียกเขามาข้างสนามแล้วก็มาติวนะครับโอ้โหต้องบอกว่าหลังจากนั้นแหละ อ๋อซูบิเมนดี้เริ่มจับจังหวะได้นะครับเริ่มรู้วิธีการเล่นเนี่ยก็โอ้ทำให้แบบติดปีกไปเลยนะคือมันทำให้ซูบิเมนดี้เนี่ยขยับรับบอลเชื่อมบอลเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากนะครับมีการจ่ายบอลสวิตช์บอลจ่ายบอลขึ้นข้างหน้าเนี่ยเป็นตัวของตัวเองมากๆเหมือนตอนที่เล่นให้กับทีมชาติสเปนกับโซเซดัดเลยเรียกว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันทำให้ผมนึกภาพออกเลยนะว่าการเข้ามาของซูบิเมนดี้เนี่ยมันจะช่วยให้อาร์เซนอลเนี่ยมีเกมรุกที่ดีขึ้นยังไงนะครับแต่ว่าต้องยอมรับตามตรงว่านี่คือเกมแรกของเขานะการเล่นเข้าขากับทั้งมาร์ตินโอเดการ์ดกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันก็ยังแบบดูไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าที่มากแบบจนมันลื่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นเรายังได้เห็นวิธีหนึ่งนะครับเวลาที่อาร์เซนอลเนี่ยเอ่อมักจะใช้เสมอเมื่อปีที่แล้วนะครับนั่นคือการที่ เบอร์แปดสองคนไม่ว่าจะเป็นเดแคลไลท์หรือว่ามาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยชอบขยับลงมารับบอลจากตัวหมายเลขหกนะครับสมมุติว่าตัวนี้เป็นโทมัสปาเต้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นภาพนี้บ่อยมากนะเวลาอาร์เซนอลขึ้นเกมแล้วก็เจาะไม่ได้นะครับเดแคลไลท์จะถอยลงมานะครับจากตรง half space เนี่ยมารับบอลแล้วก็จ่ายบอลขึ้นไปมันก็ทำให้การโจมตีเนี่ยมันดูช้าไปนะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยจะเป็นมาร์ตินโอเดการ์ดที่ถอยลงมารับบอลนะครับแล้วก็เอาบอลขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งมันก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยมีรูปแบบการเล่นที่คล้ายๆเดิมตันๆเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าหลังจากช่วงผ่านสักประมาณ ยี่สิบ นาทีไปเนี่ยเราได้เห็นการจ่ายบอลของมาร์ตินอ่ามาร์ตินซูบิเมนดี้เนี่ยในแนวทะแยงหรือว่าแนวตรงขึ้นไปเนี่ยเยอะขึ้นนะตรงนี้แหละมันคือจุดดีมากๆนะครับคือจุดหนึ่งที่แตกต่างไปจากเมื่อปีที่แล้วนะซึ่งผมอยากให้มันเล่น play แบบนี้เนี่ยบ่อยๆนะครับแต่ว่าเราได้เห็น play แบบนี้เนี่ยน้อยไปหน่อยนะส่วนใหญ่ก็ยังติดนิสัยเดิมนะครับพวกเดแคลไลท์หรือว่าโอเดการ์ดเนี่ยชอบลงมารับบอลใกล้ๆแล้วก็พาบอลขึ้นไปการที่มีซูบิเมนดี้เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องลงมาแบบนั้นนะครับเขาสามารถจ่ายบอลทะลุขึ้นไปให้ได้เลยนะ วิธีการเล่นของซูบีเนี่ยคือเป็นนักเตะที่ผมชอบมากเลยนะเขาไม่ได้แบบห่วงบอลนะครับถ้ามีช่องในการจ่ายเนี่ยเขาไม่คิดมากเขาจ่ายยัดจ่ายพุ่งขึ้นไปข้างหน้าได้เลยถ้ามันตันไม่มีเขาก็แค่แบบออกด้านซ้ายหรือว่าสวิตช์บอลนะครับไม่แบบมีความคิดเยอะไม่ต้องล็อกไปล็อกมาเยอะนะครับถือว่าเป็นคนที่ออกบอลได้ดีมากๆจุดนี้คือจุดดีของมาร์ตินซูบิเมนดี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาร์เซนอลต้องดึงจุดนี้เนี่ยออกมาใช้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับไม่ต้องให้เบอร์แปดสองคนเนี่ยถอยลงมารับบอลนะไม่งั้นเนี่ยมันก็คล้ายๆกับปีที่แล้วอยู่ดีนะโจมตีคู่แข่งได้ช้าเกินไปนะครับภาพรวมถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับมาร์ตินซูบิเมนดี้ จากนั้นเราก็จะได้เห็นลูกลักษณะอย่างนี้เนี่ยบ่อยขึ้นนะครับนั่นคือการจ่ายทะลุขึ้นไปเนี่ยให้เบอร์แปดหรือว่าปีกด้านซ้ายด้านขวาได้เลยนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ซูบิเมนดี้เนี่ยทำได้ดีมากๆแล้วก็ช่วงเวลาสักประมาณ หกสิ สิบห้าถึงเจ็ดสิบ นะครับก็มีการเปลี่ยนตัวให้ดาวรุ่งลงไปนะครับแน่นอนหนึ่งในนั้นคือแม็กซ์ดาวแมนนะก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่แฟนบอลเนี่ย จับตามองนะครับว่าเขามาเดบิวต์กับทีมชุดใหญ่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างส่วนตัวพูดเลยว่า เป็นนักเตะที่ผมคาดหวังมากนะว่าให้แบบมันปังแบบเอ็นวาเนลี่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยเราได้ติดตามฟอร์มของเขาอยู่แล้วนะถ้าเรานึกภาพก่อนหน้านี้ที่เขาเล่นในรุ่นเด็กนะครับเขาจะแบบเป็นตัวแบกของทีมนะกล้าเล่นกล้าลุยกล้ายิงมากกว่านี้แต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ายังติดเกรงใจพี่ๆไปหน่อยนะบางลูกเนี่ยผมคิดว่าปกติเขาไปได้นะไปเลยแต่ว่าเกมนี้เนี่ยจ่ายซะแบบเยอะกว่าที่จะเลี้ยงไปนะครับแต่ภาพรวมก็ยังทำได้ดีนะส่วนแฟนบอลทีมอื่นที่ไม่เคยเห็นเนี่ยก็ว้าวกับนักเตะคนนี้นะครับว่าทำได้ดีนะอายุแค่แบบ สิบห้าสิบหก เองแต่ว่าทำได้เกินวัยมากๆนะครับเป็นดาวรุ่งที่น่าจะต่อพุ่งขึ้นไปได้นะในอนาคตแต่แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยเราเห็นแม็กซ์ดาวแมนเนี่ยมาตั้งแต่ชุดเด็กแล้วนะครับได้เห็นความสามารถของเขาเนี่ยผมเนี่ยคาดหวังมากๆคาดหวังว่าจะทำได้ดีกว่าเกมที่ล่าสุดอีกนะครับหรือเกมที่เพิ่งผ่านไปอีกนะแต่ว่ายังติดเกรงใจพี่ๆไปหน่อยนะครับไม่กล้าที่จะเลี้ยงเองยิงเองนะครับก็เกมต่อไป เพื่อที่จะให้นักเตะเนี่ยมันเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นไปอีกเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องให้น้องเนี่ยกล้าเล่นมากกว่านี้นะกล้าที่จะปล่อยของมากกว่านี้เพราะว่ายังไงเนี่ยมันก็มีของมากกว่านี้แน่นอนนะด้วยสายตาที่เราเห็นนะครับก็ถือว่าเป็นการเดบิวต์ที่ค่อนข้างดีไม่แย่นะครับส่วนตัวเนี่ยมองว่าเป็นดาวรุ่งที่ลงมาแล้วก็ทำผลงานได้ดีที่สุดเลยส่วนคนอื่นๆเจ้าจอร์จ แบ็คขวานะครับก็ถือว่าโอเคนะเราก็ได้เห็นฟอร์มมันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เซนเตอร์ที่เป็นเด็กสิบห้าอีกคนนึงก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยแต่เนื่องด้วยมิลานเนี่ยเขามีการเปลี่ยนตัวในครึ่งหลังเยอะมันก็เลยทำให้ คุณภาพของเกมมิลานนะครับมันก็ดู drop ลงไปด้วยนะแทบจะแบบไม่มีอะไรที่ต้องทดสอบขนาดนั้นนะครับภาพรวมในครึ่งหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มิลานแทบจะไม่สามารถที่จะหาโอกาสยิงใส่อาร์เซนอลได้เลยก็จบเกมไปอาร์เซนอลก็เอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ถือว่าเป็นการเปิดหัวในช่วง pre-season ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็นักเตะใหม่อย่างคริสเตียนนอร์การ์ดมาตินซูบิเมนดี้เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับดูแล้วเนี่ยน่าจะมีอนาคตที่ดีกับอาร์เซนอลแน่นอนแล้วก็ดาวรุ่งนะครับอย่างแม็กซ์ดาวแมนหรือว่านักเตะคนอื่นๆก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยเกมต่อไปของอาร์เซนอลนะครับก็จะเจอกับนิวคาสเซิลในวันอาทิตย์นี้ใครที่ไปดูเนี่ยแล้วเจอนะครับก็ทักทายกันได้นะหรือว่าช่วงซ้อมนะครับผมก็จะเข้าไปดูในช่วงซ้อมด้วยใครเจอก็สามารถทักทายกันได้นะแล้วก็หวังนะครับว่าเกมนั้นเนี่ยอาร์เซนอลจะสามารถเอาชนะนิวคาสเซิลได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเริ่มต้นได้ค่อนข้างดีแล้วก็ ถือว่าระบบการเล่นวิธีการเล่นเนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วว่านักเตะทุกคนเนี่ยเข้าใจนะครับมาตั้งแต่ปีที่แล้วที่เหลือก็เก็บรายละเอียดหรือว่าหาวิธีการเจาะที่มันดูดีกว่านี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ